โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์เสนอ นักคิดตะลุยอาเซียน ASEAN Together
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีตะลุยอาเซียน ไม่เจอนานมาก
เฮ้ยพวกเราวันนี้อยากจะไปเที่ยวที่ประเทศไหนนะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะจำเราไม่ได้ แอร์ค่ะ
ส่วนเขาฮารุค่ะ
ป่านค่ะ
น้องแพรค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก่อนไม่ต้องเติมน้องก็ได้มั้ง
เฮ้ยเพื่อนๆ
เดี๋ยวแรงเราว่าเนี่ยนะวันนี้เราไปตะลุยแบบแถบแบบอินโดนีเซียอะไรอย่างนี้ไหม
แล้วก็แบบว่าสี่สาวไปแบบ surf ที่บาหลีอะไรอย่างงี้
เสร็จแล้ว surf เสร็จปุ๊บที่บ้านเราก็บินกลับไปที่เวียดนามไปกินอาหารกัน
นี่
แอบไปไหน
กลับมากินส้มตำบ้านเรานี่แหละ
ดีนะดีนะ อ้าวสวัสดีคุณลุงแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แหมสวัสดีคุณลุง ที่คุยอยู่ข้างหลังเนี่ยอะไรนะ
สตรอเบอรี่ตะลุยอาเซียน
นี่อยากจะเชิญชวนมาก ๆ เลยค่ะ เห็นหน้าพวกเราสี่คนเนี่ยนะคะ พร้อมตะลุยอาเซียนแน่นอนค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะพี่ๆสองคนมาทำอะไรในรายการของพวกเราอะคะ
ก็จะมาบอกว่าเห็นบอกอยากไปตะลุยอาเซียนก็จะให้แพรเนี่ยพาน้องๆออกไปตะลุยอาเซียนกันได้แล้ว
ใช่ครับแต่ว่าเขาต้องปลดพิธีกรเก่าออกใช่ไหม เราต้องแบบว่า say bye bye กับแบบพิธีกรเก่าอย่างเป็นทางการพร้อมนะทุกคนพร้อม3 4โอเค bye
ต้อง bye bye จริงๆครับต้องขอขอบคุณเจ๊แพรด้วยที่มาอยู่กับเราตั้งหลายสัปดาห์
ผม ถูกต้องครับผมเพราะว่าวันนี้นะครับผมเราก็ได้มีพิธีกรนะครับสาวคนใหม่นะครับสูงแล้วก็เซ็กซี่มากนะครับ
พี่ทำแบบนี้ได้ยังไงคะ มันไม่ได้ค่ะเพราะว่าท้ายที่สุด หนูก็ต้องกลับมาอยู่ที่ตรงนี้
นี่ตะกี้เตรียมสาวสวยสูงเซ็กซี่มาเป็นหัวหน้าทีมสีน้ำเงินเรียบร้อย
ยังไงอะ
เมื่อกี้เขาบอกติดธุระแล้วเขาบอกนั่งมอเตอร์ไซค์กลับแล้ว
เดี๋ยวแล้วตกลงสามคนนี้แล้วสามคนนี้ทำยังไง
ก็ไหนๆก็มาแล้วไงทั้งป่านทั้งฮารุแล้วก็น้องแอร์ด้วยเอาเป็นว่ามาเป็นดารานักคิดของเราได้ไหมครับ
เอาไงดีอะพวกเรา
ก็แบบว่าช่วงนี้ก็แบบว่า
เอาค่ะเอา หนูเอาโอเค
คือง่ายๆอ่ะก็มาแล้วเดี๋ยวก็ได้ตังค์อ่ะเอาไหม ประจำที่ครับ น่ารักมากเลย แหมนี่ยังกลับตัวทันนะ
กลับตัวทัน
ไม่งั้นนี่เหมือนติดต่อน้องโบลิ่งช่อง 9ไว้แล้วนะเรียบร้อยแล้วนะโอ้โห
เอาอย่างนี้ดีกว่าเข้าเรื่องเราดีกว่าค่ะไม่ต้องไปสนใจของคนอื่นแล้วล่ะค่ะ
เอาละครับวันนี้อยากรู้เหมือนกันว่าแล้วทั้งสองคนเนี่ย ชวนน้องๆมาเก่งมากน้อยแค่ไหน
ถ้าอย่างนั้นเจอกันเลยดีกว่ากับทีมสีน้ำเงินนะคะมาจากโรงเรียนเทพลีลาค่ะ โรงเรียนของฉันสองภาษานะจ๊ะ
สีแดงสีแดง
ว่าสีแดงของผมนะครับมาจากโรงเรียนราชวินิตบางเขนครับ สั้นๆง่ายๆนะฮะแต่ได้ใจความนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ภาษาเหมือนกัน
กติกาการแข่งขันนักคิดตะลุยอาเซียนทางรายการจะมีคำถามเกี่ยวกับชาติในกลุ่มสมาชิกอาเซียนทั้ง 10 ประเทศโดยแต่ละคำถามจะมีตัวเลือก A B C จากดารานักคิดทั้ง 3 ท่านผู้เข้าแข่งขันสามารถเลือกคำตอบได้ตามต้องการเมื่อเล่นครบทั้ง 4 คำถามทีมใดมีคะแนนจากการเลือกข้อที่ถูกต้องมากที่สุดทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะรับทุนการศึกษาพร้อมเกียรติบัตรไปทันที
และไม่ใช่แค่เฉพาะดาราของเราทั้ง 3 นะครับแต่ว่ายังมีนักวิชาการจากทางสพฐครับดร.ราตรีศรีไพวันครับผู้อำนวยการโรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราสายกระจ่างสิงหเสนี สวัสดีครับสวัสดีดร.ด้วยนะครับ อ้าวละครับนี่ในสัปดาห์นี้เนี่ยมีน้องๆจากชั้นระดับมัธยมศึกษากันด้วยอันนี้ต้องเรียนถามดร.หน่อยว่า ไม่ได้เน้นเฉพาะเด็กๆชั้นประถมเท่านั้นแต่ว่าอาเซียนเนี่ยสำคัญกับทุกวัยเลย
ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมัธยมที่จะก้าวสู่อุดมศึกษานะคะเพราะว่าถ้าเราเปิด AEC ปั๊บเนี่ยมันจะมีอยู่ 8 อาชีพที่ทั้ง 10 ประเทศนี้สามารถไปทำงานได้
ครับ
ดังนั้นถ้าเราไม่มีพื้นฐานเอาไว้เนี่ยก็อาจจะถูกแย่งอาชีพหรือเราอาจจะพัฒนาตัวเอง ไปมีอาชีพในประเทศนั้นที่อาจจะมีรายได้มากกว่าเช่นอาชีพแพทย์พยาบาลนักสำรวจนักบัญชีเหล่านี้เป็นอาชีพที่เปิดเสรีใน10 ประเทศนี้สามารถไปทำงานได้โดยที่ไม่มีกำแพงกั้นอีก
แหมนอกจากข้อมูลดีๆจากผู้เชี่ยวชาญของเราแล้วช่วงหน้าเราได้พบกันแน่กับผลไม้รูปทรงประหลาดจากจังหวัดระนอง และซากอาคารทหารจากหมู่เกาะคอริกิดอร์ประเทศฟิลิปปินส์รวมถึงเจ้าแผ่นปริศนาบางๆใสๆจากเวียดนามและสุดท้ายกำแพงแบบนี้ที่อินโดนีเซียเขามีไว้ทำอะไรกันช่วงหน้ารู้คำตอบกันแน่นอนครับ